คือหลักอบายมุขนั่น ถือกันว่าปฏิบัติแล้วเสื่อมเสียทางโภคทรัพย์ มีเงินทองเข้าของเป็นต้นนั่นตามพระบาลีเสื่อมเสียแห่งโภคทรัพย์ท่านใช้คำว่าโภคทรัพย์ แต่คนเดียวนี้มันตีความแห่งคำว่าโภคทรัพย์น้อยเกินไปแต่เพียง ข้าวของเงินทอง โภคทรัพย์มันแท้จริงนั่นก็คือความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ความเป็นมนุษย์ของเรานั่นแหละคือโภคทรัพย์ของเรา อย่ามันลดลงอย่ามันสูญเสีย อบายมุขทำให้เสื่อมเสียโภคทรัพย์ ดื่มของเมาก็สูญเสียความเป็นคนเดียวนั่นแหละ เที่ยวค่ำคืนก็ไปแสวงหาสิ่งที่ ทำลายตัวเองตายเมื่อไรก็ได้ เล่นการพนันผีก็สิงเอาก็หมดความเป็นมนุษย์คบคนชั่วเป็นมนุษย์ก็ไม่เป็นมนุษย์เกียจคร้านทำการงาน ก็ลดความเป็นมนุษย์ซึ่งมีหน้าที่ที่จะต้องทำการงานนี่เรียกว่าเสียโภคทรัพย์อันใหญ่หลวงคือความเป็นมนุษย์ของเรา เราอย่ายอมสูญเสียโภคทรัพย์คือความเป็นมนุษย์ของเราเลย